วันนี้พาคุณผู้ชมมาที่ ตำหนักปูขาวนะครับตำหนักปูขาว วันนี้นะครับ คุณยายนะครับที่ว่าแม่ครูคุณยายนกร้องนะครับ พากันมาเอาเลข แม่วิลาวัลย์นะครับ หรือ จอมปลวกนะครับ ที่ให้เลขแม่นนะครับ ให้เลขแม่นหลายงวดแล้วนะครับ โดยเฉพาะงวดที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้บนล่างเลยนะตรงนี้นะครับห้า อ่าห้าสองหกหรือห้า หรือสองหกห้านะครับ ตรงนี้นะครับ คุณผู้ชมแล้วก็ธูปที่เรียงก็จะเป็น อ่าสองหนึ่งเก้านะครับ ที่ปูนิชิตบอกว่าสองหนึ่งเก้านะครับปูนิชิตขอให้นะครับ หรือปูขาว นะครับ หรือ หลวงตานะครับหลวงตาขาวนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ คุณผู้ชมนะครับ
เอาขอมเอาเขมรเอาเซมแต่บางถือเอกราชเป็นอาณาเขต ของกษัตริย์ของกษัตริย์แต่ละชนบทก็แตกต่างกันไปสรุปแล้วก็คือคุณนางสับละเลียเตรียบออยโกนออยเจ้าเด้อสาธุสาธุสาธุพุทธังเบิกธัมมังเบิกสังฆังเบิก เบิกมีเบิกแผ่นใดเบิกตึกเบิกอ่าทั้งสี่ อ่าเมืองบาดาลอ่า หลวงอ่าทั้ง เบื้องบนเบื้องล่าง เบื้องกลางเมืองบางบอด ก็หน้าปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมา ได้เข้านิมิตแล้วบอกว่าจะมาอยู่กับลูกกับหลานเพื่อจะช่วยเปิดทรัพย์เปิดสินให้สร้าง วัดสร้างศาลาสร้างที่ปฏิบัติทำภพภูมิเกียรติรุ่นเท่าทำเกียรตินี้แล้วก็เกียรติตาตรงนี้เธอจอก็สม พุทธังเบิกธัมมังเบิกสังฆังเบิกการจอสาธุสาธุ เบิกเอ้ยเบิกทรัพย์เบิกเกียรติไอ้พวกเจ้า โอ้ยสมโยเพื่ออยู่ในพระพุทธศาสนาเพื่ออยู่ในอารยะ
คุณผู้ชมนะครับ ขอเลขนะครับ กับแม่ครูกับคุณยาย นกร้องนะครับ คุณผู้ชมนะครับ งวดก่อนก็ให้
เป็นเลยมาพบให้เลยโอ้ยเป็นโชคเป็นเรียก
สองหกห้าหกห้าสองหก
เออโอ้ของลังเยอะแยะ
นะครับ
บาง มีโกนโกนมาภาษาก็เมียนบอนที่พักที่พิง โอ้ยมือเบอร์ โชคเบอร์เรียบโอ้ยเบอร์ตูที่ตูโอ้ย
เยก็เยมณีรัต ประตูลิ โดยจอมพอต่อเย อันปีเนี่ย
ตีก็เช็คแต่มัน
เรียเติม กันยืมเงียนกันเรียโอ้โหเจ้าวันที่มือช่วยสร้างศาลาโอ้ย เราไม่เก็บ เรียทั้งปีเนี่ยไม่ กีลงบานผ้าเจ็ดสีมือจองโอยเด้องวดนี้
ก็อยู่บ้านท้อง
เออ
จุดแล้วนะครับคุณผู้ชม ธูปเสียงทาย ห้าสองหกงวดที่แล้วนะครับ
โดดอีเลย
ห้าสองหกนะครับงวดที่แล้วให้แม่นมาก ธูปที่จุดก็ล้มก็ได้สอง อ่าสองหนึ่งเก้านะครับสองเก้าหนึ่งหรือสองหนึ่งเก้านะครับ คุณยายจุดให้นะครับ ปักข้างบนเลยนั่นเนี่ย
มัน
ปัก อยู่ไหมครับ
อันนี้ด้านไปหน่อย
อืม
เยอะเลย
ถูกหมด
เพราะบอลไปมุนทำโดดลงมันจบอันนี้ดะที่เจียยังยืนโดด
อืม
อืม
ดิน
อยู่เลยเนาะ
โนเลย
อ่าอ่ะ
วิลต่อ
มีแม่ครูแล้วก็ คุณยายนกร้องก็มาด้วยนะครับวันนี้
บอลเรียนเลยตรงตรงเรื่อง
เลขฝันที่เราคลิปเด้อนะฝันหรือยังก็ไม่รู้เดี๋ยวค่อยถามกันอีกทีหนึ่ง นะครับอันนี้เอาเลข แม่วิลาวันก่อน
ตามตัวจะไม่ให้
โยมันได้
อืม
โยมันไป
อืม
เรียงเลยปูเนาะเป็น
อืม
อืม
เรียงมือมือเรียงเรานะ
โอ้
เรียง
ถ้าเรียงแบบนี้ก็จะเป็นนับเป็น หนึ่ง
เรียง
หนึ่ง
เรียงเหมือนม่านเรียงประมาณ
<coughs> หนึ่งสี่ห้าบ่
เออ
โอ้หนึ่งสี่สี่
เออเรียงละอ่อนนะ
อืม
เออคอยสังเกตคอยปริศนา
เป็นหนึ่งสี่สี่ก็ได้เนาะ เรียงกันได้แล้ว
เก็บตะมูตะไซ
หนึ่งสี่สี่อันนี้เรียงหนึ่ง ถ้าดีจากนี้ก็จะ
เอออามุยนู่นโนตะเองมือวะ
หนึ่งสี่สี่ โอ้ หนึ่งสี่นะครับสี่หนึ่งสี่สี่หรือสี่หนึ่งหนึ่งก็ได้
อืม
หรือสี่สี่หนึ่ง
อืม
อืมเป็นเรียง
ปูเรียงเนี่ยละอ่อน
เรียงเป็นอย่างเดียว
อามุยโตตะเอง
มีอันเดียวที่ออกมาคน ถ้าไล่จากนี้ไปก็ ถ้าตีจากนี้ก็จะเป็น หนึ่งแปด
เออ เออ
<laughs> หนึ่งแปดก็ได้เนาะ
ใช่
แต่ว่าดูสวยที่สุดก็จะเป็นหนึ่ง
อืม
หนึ่ง
นี่คือปริศนาปู่นะ
สี่สี่ ปริศนาแล้วหลวงปู่
ปู่จุดเก้าดอก
งวดนั้นปู่ให้ยังไงนะปู่ทูบตรงนี้
อันนั้นมันจะ จุดเก้าดอกมันจะล้มสองมาหาปู่เนาะ
ลมสอง
เออแล้วก็เหลือเจ็ดพอสักพักหนึ่งไอ้หนึ่งนั้นก็เทออกมาอีก เดียวเดียวแต่ไม่ล้มแต่มันแยกออกจากจากกอง
อืม
แล้วก็เหลือหกในกอง
โอ้ก็กลายเป็นหกหนึ่ง
เออ อ่า หกหนึ่งหรือหกก็เป็นเก้า ปู่ก็ยังบอกอยู่ อืม
หกก็เป็นเก้าก็เป็นหนึ่งเก้า
อ่า
ตัวนี้จะได้ทั้งบนล่างเลยนะงวดที่แล้วนะครับ
บนล่างเลย อืมอันนี้ก็ล่างเนี่ย อืม
เนี่ยบ้านยายมี
ผมก็มาตามเลข เลข ที่ อ่าคุณยายนกร้องจุดให้นะสักครู่นี้นะครับ เลขยังชัดอยู่อุ้ยทำไม อะไรก้มไป มีเทียนมาบัง โอ้มีเทียนมาบังด้วยอืม โอ้ย เทียนมาบังชี้ด้วย หนึ่งเจ็ดเก้า หนึ่งเจ็ดเก้า คุณผู้ชมหนึ่งเจ็ดเก้าอุ้ยหนึ่งเจ็ดเก้าแล้วก็ เทียนทำไมมาโค้งแบบนี้ด้วยนะ หนึ่งเจ็ดเก้า อ๋อ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อเนี่ย ชัดๆหนึ่งเจ็ดเก้า หนึ่งเจ็ดเก้าชัดมากนะครับ เลขแม่วิลาวัลย์ หนึ่งเจ็ดเก้าหรือ หนึ่งเจ็ดเก้านะครับคุณผู้ชมนะครับงวดก่อนก็ เข้าบนล่างเลยนะครับอ่ะ โอ้ธูป ธูปก็ไหม้หมดแล้วนะครับ หนึ่งเจ็ดเก้า นะสำหรับคุณผู้ชมนะครับก็ตัวเลขนะครับเราได้แล้วหนึ่งเจ็ดเก้านะครับที่จุดที่นี่นะครับที่ อ่าจอมปลวก แม่วิลาวัลย์นะครับ นะครับเจ้าที่เจ้าทางนะครับที่ อ่าเขาเรียกว่า พญาจอมปลวกที่เกิด ที่ เร็วโตเร็วมากนะครับนะจนกระทั่งปู่ อ่าย้าย ย้ายตำหนักออกนะให้ให้เขาอิสระนะครับ นะครับแล้วก็ ตำหนักแม่วิลาวัลย์ก็อยู่จะอยู่ด้านนี้นะครับอ่ะ เลขก็หนึ่งเจ็ดเก้านะครับหนึ่งเจ็ดเก้า คุณผู้ชมนะครับอ่ะตัวเลขนะเขียนให้ เอฟ ซี ได้เห็นชัดๆนะครับหนึ่งเจ็ดเก้า หนึ่งเจ็ดเก้านะครับคุณผู้ชมหนึ่งเจ็ดเก้าเด้อนะครับตัวเลขนะครับหนึ่งเจ็ดเก้านะครับอ่ะให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ เฮงๆรวยๆนะครับสำหรับตัวเลขหนึ่งเจ็ดเก้านะครับได้งวดนี้นะครับก็หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันอาจจะเป็นเจ็ดเจ็ดเก้านะครับหรือหกกับเก้าตัวเดียวกันอาจจะเป็นเจ็ดหก ก็ได้นะครับเจ็ดเจ็ดหกก็ได้นะครับอ่ะลองดูนะครับเดี๋ยวถ้าใครจะชอบชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับเนาะอยู่ที่ อ่าตำหนักปู่อนุชิตหรือ อ่าตำหนักปู่ขาวนะครับหลวงตานะครับนะปู่ขาว ท่านชอบห่มขาวนะครับหลวงตาหลวงตาขาวนะครับนะปู่ขาว นะครับอ่ะ ไอ เอฟ ซี นะครับโชคดีนะครับ มีโชคมีลาภก็อย่าลืมนะครับนะช่วย สร้างนะครับตอนนี้เทคาน บ้างแล้วนะครับเห็นว่างบประมาณหมดนะครับก็ได้ประมาณนี้นะครับ ก็มี เอฟ ซี ที่โอนมาให้ทางทิศพันธ์คุณพี่อะไรนะเดี๋ยวดูชื่อนะฮะหนึ่งพันบาทเดี๋ยวจะให้ปู่นะครับเดี๋ยวจะถ่ายคลิปไปด้วยนะครับ